สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดถึงรายงานชุดหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าน่าจะมีประโยชน์กับนักลงทุนหรือเทรดเดอร์หลาย ๆ ท่านนะครับ นั่นก็คือ COT Report นะครับแล้ว COT Report คืออะไรนะครับ COT Report ก็คือชุดข้อมูลการซื้อขายของกลุ่มนักลงทุนรายใหญ่ที่มีในตลาดฟิวเจอร์และออปชันนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับก็จะมีออกมาทุก ๆ สัปดาห์ให้เราได้เข้าไปติดตามนะครับแล้วประโยชน์ของรายงานชุดนี้มีประโยชน์อะไรกับนักลงทุนได้บ้างนะครับก็จะมีสินค้าหลาย ๆ ตัวที่มีอยู่ในนั้นนะครับก็คือสินค้าทั้งดัชนีทั้งสินค้าโภคภัณฑ์รวมถึงคริปโตด้วยนะครับก็จะมีบอกสถานะซื้อและขายของกลุ่มนักลงทุนรายใหญ่นะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการมองทิศทางให้กับเราได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะมีอะไรที่แบบช่วยเราวิเคราะห์หรือมองภาพรวมตลาดได้นะครับซึ่งเดี๋ยว EP 2 EP ถัดไปนะครับผมจะมาพูดถึงว่าใน COT Report เนี่ยมีกลุ่มนักลงทุนประเภทไหนบ้างนะครับก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสวัสดีครับ